สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาพระกำแพงซุ้มกอกันต่อ เป็นกำแพงซุ้มกอมีกนกพิมพ์ใหญ่ เราจะมาดูมาศึกษากัน องค์นี้เจ้าของเดิมคนที่แบ่งให้ก็บอกว่า เป็นของกุฤษี ซึ่งจะแตกต่างลักษณะของเนื้อแบบนี้ จะแตกต่างกับที่ผมเคยเอามาแนะนำที่บอกว่าเนื้อเหมือนกับองค์ของเจ้าเงาะนะแต่องค์นี้ถือว่าเป็นเนื้อนิยมของกำแพงเพชร เราจะมาดูมาศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน เรามาดูเราจะมาขยายดูกันว่าเป็นยังไงเป็นพระ ผมก็ต้องออกตัวก่อน พระที่ผมเล่นก็คือผมให้ความสำคัญวาระอายุธรรมชาติของพระอันดับแรก รองลงมาก็คือเนื้อสุดท้ายคือพิมพ์ มันก็จะแตกต่างกันกับปัจจุบันนี้ เขาแนะนำกันก็คือเล่นพระให้ดูพิมพ์เป็นหลัก แล้วก็มีการเตือนกัน ใครหลงเนื้อหรือวาระอายุมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ ผมก็ต้องเตือนกันก่อนคนที่เล่นกับผมอย่างนี้บอกอย่างนี้ว่า ถ้าเล่นเหมือนผมคือใช้วาระอายุ มาเล่นมาศึกษา ก็ต้องยอมรับตรงนั้นว่าที่เขาเตือนกันมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ เรามาดูเรามาศึกษากัน ซึ่งลักษณะเนื้อแบบนี้ ผมมองคือเป็นเนื้อนิยมของกำแพงเพชร เป็นลักษณะของเนื้อของว่านผสมเกสร จะแตกต่างกันกับที่ผมเคยเอามาแนะนำนะฮะองค์นี้ผมก็มองว่าเป็นพระสภาพที่ว่าดี เราจะมองเห็นพวกคราบนวลกุซึ่งเขาบอกว่าฝั่งทรงเศรษฐีจะเป็นสีเทา ลักษณะของกุ โดยส่วนตัวผมมองก็คือ เราให้ความสำคัญตรงนั้น ผมมองคือว่าพวกกุมันมองทุกคนหลายคนก็คือพยายามตีเข้ากุที่มีราคานะเราก็ปล่อยมองเวลาเราซื้อลักษณะมองแต่ก่อน ผมขอว่าแต่ก่อนแล้วกัน ผมตีความสำคัญตรงนั้นว่าถ้าเป็นซุ้มกอจะซื้อแพงนิดนึง เพื่อที่จะให้เราได้ของแต่เมื่อรู้ว่าวงการเขาเล่นแบบนี้ เราก็ปรับราคาซื้อลงมาให้ถูกลงไว้ ถ้าเราจะเอาไปขาย ก็มองในแง่ว่าซื้อเข้าให้ซื้อในราคาแทบจะเป็นพระเก๊เลย เพราะโดยส่วนตัวพวกนี้กว่าผมจะเข้าใจตรงนี้ ก็ใช้เวลานาน เราก็ซื้อผ้าแพงเข้ามา เก็บไว้เยอะเหมือนกันเมื่อเอาไปส่งประกวดหรือ อะไรต่างๆ เขาก็ไม่ยอมรับ ถึงมาเข้าใจว่าเล่นพระทุกวันนี้พระแพงๆ เขาก็จะเล่นตามพิมพ์ โดยส่วนตัวก็มองนี้ว่า เขาจะอ้างองค์นั้นอยู่ในหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ เป็นองค์ดาราอย่างนั้น เพราะกว่าผมจะเข้าใจตรงนี้ก็ใช้เวลานาน ไปประกวดไปอะไร เขาก็ไม่ยอมรับหรืออะไร โดยส่วนตัวผมมองคือ ผมศึกษามาตามที่คุยกับครูอาจารย์ก็ พระกุเราให้ความเก่าวาระอายุธรรมชาติของพระเป็นหลัก มันก็จะแตกต่างกันกับปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้มองนี้ว่า กว่าผมจะเข้าใจตรงนี้ พระแพงๆ คนที่มีตังค์เขาจะไม่เอาเงินเข้ามาเสี่ยง พระที่เล่นทุกวันนี้เขามองเล่นสีดำสีเทา เขาจะไม่เสี่ยงตรงนี้ เขาส่วนมากเขาจะซื้อพระมีรูปอยู่ในหนังสือ โดยเฉพาะพระแพงๆอย่างนี้ แต่ถ้าเล่นแบบผมก็คือมองนี้ว่าเราซื้อถูกเข้าไว้ โดนตีเก๊หรืออะไร ก็ไม่เป็นไร โยนทิ้งก็ไม่เป็นไร เรามองอย่างนี้ แต่โดยส่วนตัวผมมองไม่ควรโยนทิ้งหรอก เขาไม่เล่นก็เก็บไว้ใช้หรือเก็บต่อ เก็บไว้ส่งต่อให้ลูกหลาน ตรงนั้นใครเห็นคุณค่าก็ไปใช้ เรามองไปตรงนั้น ซื้อมาซื้อใหม่ในราคาที่ไม่แพง เพราะโดยส่วนตัวผมอยากให้เรามองอย่างนี้ ถ้าเราเป็นคนเก็บคนสะสม ก็ไม่ควรเก็บเยอะ เรามีจำนวนเงินที่เราจะเอามาเก็บมาอะไร ให้คุมที่จำนวนเงินจำนวนของซื้อมาแล้วขายไม่ได้ เราก็ไม่ควรซื้อเพิ่ม หรือถ้าซื้อเพิ่มราคาต้องถูก บอกอย่างเงี้ยซื้อเป็นแบบราคาพระเกหรืออะไรอย่างนี้ เพราะเหมือนกับที่เขาบอกนะอย่าเก็บพระให้เป็นภาระลูกหลานอย่างนี้ เรามองระหว่างภาระลูกหลานกับภาระเราจะเลือกตรงไหน เราซื้อพระที่เล่นเรามองเหมือนกับพระใหม่ที่เซียนเขาไม่เล่น ที่ผมเคยอธิบายแบบหลวงพ่อคูณพระแท้มีกี่รุ่นที่เซียนเขาเล่น 12 19 17 อย่างนี้เรามองเขาก็เล่นกันแค่ปี 19 12 17 ที่มีราคา นอกนั้นก็ราคาแค่หลักร้อยหลักพัน เราก็มองอย่างนั้น พระที่พระกุก็เหมือนกัน พระอะไรที่เขาไม่เล่นเซียนเขาไม่เล่นเขาบอก ซื้อไปไม่รู้จะขายให้ใคร แต่ถ้าเราซื้อมาใช้ เราอยากได้ของ เราก็ต้องซื้อให้แพงหน่อย เรามอง แต่ถ้าเราซื้อมาใช้มาอะไรเบื่อก็ถอดเก็บไว้ เอาองค์อื่นมาที่ซื้อเข้ามาใช้ ก็ควรซื้อให้ถูกไว้ หรือซื้อให้ถูกขายต่อ ถ้าเรามองอย่างเงี้ยว่าอ้าวเราเป็น ที่เขาบอกเล่นเป็นพระ เก๊หรืออะไรเราซื้อเข้าถูกไว้ซื้อหลักร้อยขายไปสมมติว่าซื้อ500ขายไป800กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็มองไปอย่างนั้น เพราะพวกนี้มันก็มองในแง่ว่าพระแท้ที่เขาไม่เล่นเหมือนกับซื้อหลวงพ่อคูณมา องค์ว่า100ขายต่อ200อย่างนี้หรือ150กำไรก็ 50% เรามองอย่างนั้น เพราะพวกนี้มันแล้วแต่มุมมองโดยส่วนตัวผมมองนะ พระแท้ที่เซียนเขาไม่เล่นเหมือนอย่างนี้ มีรูปอยู่ในหนังสือไหมผมก็มองผมไม่ได้ ไปให้ความสำคัญ กับตรงนั้นไม่ได้ไปค้นไปไล่ไปหาว่าองค์นี้ มีอยู่ในหนังสือไหมหรืออะไรไหม เพราะพวกนี้เราไม่ใช่อาชีพเราเล่นแค่ ความชอบเล่นมีความสุข พอใจก็ใช้ไม่พอใจก็ถอดเก็บไว้ ซื้อใหม่ก็แค่หลักร้อยมองอย่างนี้ว่าถ้าเก๊ ไม่กระทบกระเทือนกับของเรา เราก็มองอย่างนั้นเพราะตอนนี้ผมมองคือ มันเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่เล่นพระกุ เขาไม่เล่นกันราคาเราก็ซื้อให้ถูกไว้ ซื้อให้ถูกเข้าไว้ถ้าขายต่อก็ให้ถูกไว้ถ้าใช้เอามาใช้ อยากได้ของก็ซื้อให้แพงหน่อย ถึงจะได้ของเพราะซื้อถูก เจ้าของพระเขาอาจจะไม่ขายเหมือนกับองค์กรที่ผมบอกนะ เฝ้ากันมาตั้งหลายปี ทำยังไงเขาก็ไม่ขาย ก็ต้องซื้อในราคาเดิมที่แพง แต่เราก็ซื้อมาไม่ได้หลายองค์ เอามาใช้มาศึกษา เราก็มองอย่างนั้น เพราะพวกนี้มันหลายแต่ ในมุมมองความคิดเราซื้อมาขายก็ซื้อให้ถูกเข้าไว้ ถึงจะขายได้ท่านั้นเขาบอก ซื้อเป็นภาระลูกหลานขายไม่ได้ ลูกหลานด่าต่ออีกเราก็ไปคิดอย่างนั้นถ้าซื้อถูกๆมา มันจะด่าก็ไม่เป็นไรและโยนทิ้งก็ไม่เป็นไรไม่เห็นคุณค่า แต่ถ้าเราซื้อมาแพงๆมันเห็นคุณค่าแต่เราเก็บเงินเมื่อไหร่ถึงจะได้ของ ได้ในราคานั้น เพราะส่วนมากสมมติว่าซุ้มกออย่างนี้เหมือนองค์นี้ผมซื้อแค่เข้าหลักพัน จะซื้อหลักร้อยอยากได้หลักร้อยแต่มันไม่มีของ เราซื้อไม่ได้เราแย่งไม่ได้เราไม่ใช่คนต้นๆเราคิดอย่างนั้น ซื้อแค่หลักพัน โอเคก็ไม่เป็นไรถอดทิ้งไว้ที่บ้าน ถอดทิ้งไว้ที่บ้านขยันหน่อย หรือมีความคิดอะไรก็เอามาใช้หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ก็ไม่เป็นภาระเรา เรามามองอย่างนั้น เพราะพวกนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองความคิดตอนนี้โดยส่วนตัวผมมองพระแท้ที่เขาไม่เล่น มันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะซื้อมาเหมือนกับพระใหม่ ออกมาใหม่ๆ พวกเซียนพวกอะไรไม่เล่น เราเล่นเด็กๆเล่นกัน ไม่แพง ซื้อมาเล่นก็ไม่เป็นไร ก็เหมือนอย่างนี้ เราก็เล่นในกลุ่มของเรา เขาอาจจะมองเป็นสีเทาสีดำก็แล้วแต่ เล่นที่ชอบที่อะไร เพราะเงินใครเงินมันให้คิดตรงนั้น เกก็ไม่เป็นไร เก็บถอดทิ้งไว้ เราดู เพราะลักษณะเนื้ออย่างนี้ผมมองคือเป็นธรรมชาติของพระแท้ เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อของกำแพงฝั่งทุ่งเศรษฐีนี่คราบกุสีเทาโดยส่วนตัวผมมองแบบนี้ มันก็เข้าลักษณะพระแท้ แต่มองในแง่ว่า วงการเขาจะยอมรับไหม โดยส่วนตัวผมมองคือโอกาสน้อยที่พระแบบนี้ พระซุ้มกออยู่ในมือเรา พวกเซียนเขาตีเก แต่ถ้าเรามองในแง่ว่าเรามั่นใจในความรู้ของเรา เราก็ซื้อมาได้ในราคาแล้วแต่ โดยส่วนตัวผมมองลักษณะอย่างนี้ แต่ก่อนผมอาจจะซื้อเข้าหลักหมื่นหรือหลักหกหลักเลย แต่ตอนนี้เมื่อเรารู้แล้ว ซื้อมาแล้วขายไม่ได้ เราก็เก็บไว้ เราก็ซื้อเฉลี่ย ถูกเข้าไว้ เหมือนลักษณะอย่างนี้ ผมก็ซื้อได้แค่หลักพัน ไม่ได้หลักร้อย ใจจริงก็อยากซื้อหลักร้อยนั่นแหละ แต่มันก็ซื้อไม่ได้ เพราะแต่ก่อนอย่างนี้ ผมก็มองอย่างนี้ว่าก็ไม่กล้าเอามาให้ดูมาแนะนำ แต่ตอนนี้ความคิดมันเปลี่ยน หากลุ่มที่เล่นเหมือนกับเล่นผ้าใหม่ กลุ่มเด็กใหม่ เล่นพระในราคาไม่แพง เราก็เล่นกันในกลุ่มของเรา ไม่ได้ไต่เต้าไปเล่นในราคาที่สูง แต่ถ้าคนไหนมองอย่างนี้เป็นพระแท้ ขายได้ในราคาสูง ก็ถือว่าโชคดีไป องค์เดียวอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ก่อร่างสร้างตัวได้ คิดอย่างนั้น แต่เรามองในแง่ว่าเทียบนี่อย่างนี้ลงทุนหลักพัน ขายได้หลักหมื่น กี่เท่า เราก็คิดอย่างนั้น ถ้าได้หลักร้อย ซื้อมา 500 ขาย 1,000 ก็ 100% เรามอง แต่ถ้าเราซื้อพระแพงๆ ซื้อมาหลักแสนแล้วกัน ซื้อมา 100,000 ขายได้ 200,000 100% แต่ส่วนมาก ซื้อมาหลักแสน 100,000 ขายได้ 100,000 120,000 เข้านั้นมันไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราซื้อมาอย่างนี้ ซื้อหลักร้อย หลักพัน ซื้อมา 500 ขาย 1,000 100% คนซื้อก็ไม่ได้คิดมาก ถ้าโดนตีเก๊เขาเก็บไว้ก็ไม่เป็นไร หรือจะส่งต่อเอาไปแลกอย่างอื่นก็ได้ เราคิดอย่างนั้น พวกนี้ผมมองผมถึงเอามาพูด แต่ก่อนก็พวกนี้ไม่กล้าพูดกลัวเขา ว่าหรืออะไร แต่เมื่อความคิดมันเปลี่ยน เราเรียนเราศึกษามาอย่างนี้ เล่นพระดูความเก่าเป็นหลัก มันจะแตกต่างกันกับ ปัจจุบันเขาเล่นพระดูพิมพ์เป็นหลัก และมีการเตือนกัน ใครหลงเนื้อหลงความเก่า มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อ แต่ถ้าเรามองในแง่ว่า เราซื้อมาใช้ ซื้อแค่องค์หนึ่งสององค์ไม่ได้ซื้อมาขาย เราก็ใช้ไปไม่ดีก็ถอดทิ้งไว้ ซื้อพระใหม่ออกมา เรามองอย่างนั้น ซื้อพระใหม่มาใช้ เผื่อถูกโฉลกถ้าไม่ถูกก็ ถอดทิ้งไว้ เราก็คิดอย่างนั้นถอดไว้ไม่ได้โยนทิ้งหรือให้คนอื่นเขา เผื่อโชคดีมาเข้ามาเล่นเหมือนพระใหม่ ซื้อมาก็ไม่ได้เอามาใช้เก็บไว้เฉยๆวันดีคืนดีเซียนเข้ามาเล่น แค่องค์เดียวอาจจะสามารถทำให้เราก่อร่างสร้างตัวได้ เราคิดอย่างนั้น ผมถึงเอาพวกนี้มาดูมาแบ่งกันมาศึกษาถือว่า แบ่งปันกันเพราะแต่ก่อนความคิดผมไม่ใช่แบบนี้เราก็คิด หวังที่จะซื้อเฉลี่ย ให้ได้ราคาที่ถูกแต่มันหาของไม่ได้อาจจะไม่เข้าถูกจุดหรืออะไรความคิดมันเปลี่ยนอย่างนี้ เรามาอย่างนี้อาจจะมีคนเล่นแบบเรา เขาซื้อได้ราคาสมมุติว่าซื้อได้องค์ละ100 200เอามาขาย500เขากำไร 100% เราก็หวังอย่างนั้นเพราะทุกวันนี้ระบบโซเชียล เขาซื้อมาขาย เขาอาจจะขายเราเข้าไม่ถูกจุดเขาเข้าถูกจุดได้ราคาถูก ซื้อมา100ขาย200 100% เราก็คิดอย่างนั้น ก็ถึงเอามาแบ่งปันกันเผื่อคนเห็นเล่นแบบเราได้ราคาถูกเราหาไม่เจอ เพราะเราไม่ได้คลุกคลีกับพวกวงการพวกอะไร พวกลึกๆแล้วกัน เราไม่เจอพระในราคาถูกๆเพราะถ้าเขา ได้ราคาถูกๆเข้ามาขายต่อ เราก็มีโอกาสเจอไม่เหมือนแต่ก่อนเราก็หวังแต่จะ หาได้ในราคาตลาดหรือหาเจอมันหาไม่เจอ แต่ตอนนี้ระบบโซเชียลเข้ามา เรามาอย่างนี้เราเล่นเราซื้อนะแต่ซื้อไม่ใช่ซื้อในราคาแพง เพื่อคนอื่นเขาได้ราคาถูกที่ถูกกว่าเรา เอามาขาย เราก็ซื้อเฉลี่ยได้ ความคิดอย่างนี้ก็ถึงเอามาเปลี่ยนปันมาอะไรกันอีกอย่างหนึ่ง ก็พูดในเท่ๆ เพื่อเป็นการรักษา ศิลปะวัฒนธรรมเรา เราก็คิดว่า ในความคิดผมมอง ผมก็ศึกษามาระดับหนึ่ง ก็เอาความรู้ที่ตัวเองแบ่งปันศึกษามามาแบ่งปัน คนไหนเห็นด้วยก็เอาไปซื้อมาใช้ มันก็แล้วแต่หรือคนไหนที่ไปเจอในราคาถูกๆก็มาขายในราคาถูกๆ มันก็มีโอกาสไม่ใช่ความคิดแบบนี้ ก็มัวแต่อายไม่กล้าบอกไปแบบนี้เราซื้อนะแต่ให้ได้ราคาถูก ถึงเอามาพูดมาอะไรกันถ้าคนอื่นเห็นก็มีโอกาสที่พระ แท้ที่เซียนเขาไม่เล่นเอามาซื้อมาขายกัน ก็เหมือนกับพระใหม่ เพราะแต่ก่อนพวกนี้ผมไม่ได้คิดตรงนี้ไม่ได้มองเหมือนกับหลวงพ่อคูณ พระหลวงพ่อคูณมีพระแท้อยู่หลายรุ่นเซียนเขาเล่นกี่รุ่น พระกุก็เหมือนกันขึ้นมาใหม่ๆพอพวกนี้มีเทคโนโลยีมีเครื่องดูดเครื่องแสวงหาแร่ เจอเข้ามาแต่ถ้าพวกเซียนเขาไม่ยอมรับตรงนี้เขาก็ไม่เล่น มันก็ไม่เป็นไร ทุนเราซื้อมาไม่ได้แพง ก็ตีเก๊เราโยนทิ้งเราเก็บไว้ ก็ไม่กระทบอะไรมากมายไม่ได้คิดอะไร พวกนี้ถึงเอามาแบ่งปันกันเป็นกำแพงซุ้มก่อคนที่แบ่งให้บอกว่าเป็นของกุฤาษี โดยส่วนตัวผมมองคือเนื้อเป็นเนื้อแบบนี้เป็นเนื้อนิยมของ ฝั่งทุ่งเศรษฐีเป็นเนื้อ ว่านผสมเกสรของฝั่งทุ่งเศรษฐีเป็นกำแพงซุ้มกอ